สวัสดีครับอยู่กับผมแบงค์ บุญกวี สูบสาครับพี่น้องสูบสา ตอนแรกเขาขาย สองพันสาม เอาไปเอามาเขาขึ้นเงินเออ เขาขอเงินขึ้นเขาบ่ซื้อ ก็เลยมาสูบกินครับพี่น้อง นี่ครับ บ่ได้ไล่เฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิป
เดี๋ยวก็เห็นเปล่า
นี่เลยครับ เขาซื้อ ปีกายขายพันห้าพันแปด เจ้าของบ่ได้กินจ้อย บ่ได้มาเบิ่งพร้อม <laughs> เอาพญานาคครับมาสูบ พญานาควินมันก็จะเล็กๆหน่อยนะ ไม่รู้ว่าเขาทดกันยังไงนะ ก็ไปเรื่อยๆครับ จะไหลออกไปนู่น ไม่รู้ว่าปลามันขึ้นมาด้วยหรือเปล่า อยู่กับเครื่องคูโบต้าไม่รู้ว่ากี่แรงตามสภาพ จะบกแล้วครับพี่น้อง มันก็มีตัวใหญ่อยู่ไม่กี่ตัว แต่ก็โอเคอยู่นะ ปลาก็เยอะพอสมควรแต่มีแต่ตัวเล็กๆซะส่วนใหญ่ เนี่ย ตัวนี้ก็ตัวใหญ่อยู่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ จับปลาไม่หมดนะ น้ำออกครับ น้ำไหล น้ำออกปลาน้ำสางเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวเดียวนี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งป่า ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ น้ำออกดีมากเลย ตาน้ำครับ โดนตาน้ำ นะสำหรับวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับขอสวัสดีครับ